ฟังบ่าวหน่องให้จบกันเด้อครับเด้ออย่าเพิ่งเปิดหนี จังใดกะมาพูดคุยกันก่อน ฮัก เอฟ ซี สุคนครับผม สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับ สวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคน เนาะครับเนาะ ก่อนอื่น ก่อนที่เว้าอีหยังกะ ผมขอ ครับ ขอโทษ เอฟ ซี สุผู้สุคน ที่เลขหมู่ว่าน บ่เข้า เต็มเป่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับเนาะ จังใดผมกะ ขอขอโทษ เอฟ ซี หลายๆคน นะครับ ที่บ่ได้ ตั้งหวัง บ่แม้แต่ เอฟ ซี ดอกครับ แม้แต่ตัวบ่าวหน่องเองกะ เบิดบ่น้อยคือกัน นะครับผม มื้อนี้กะ บ่มีหยังหลายก็แค่มาทักทาย เอฟ ซี เนาะ แต่ว่าบนความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีของ เอฟ ซี อยู่ นะครับ มี เอฟ ซี เพิ่น แปลความฝันของบ่าวหน่อง ที่ว่า ได้แหวน ที่ว่าไอ้ไอ้ไข่มาเอาเอาแหวนมาให้ เพิ่นก็แปล แหวนเป็นศูนย์ มือหับ เป็นหาเพิ่นว่า เพิ่นก็ซื้อ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ลอตเตอรี่เพิ่นก็ซื้อ เพิ่นว่าแต่ว่าเลขฝันเซียนหน่องสุโตนั่น เพิ่นก็ซื้อคือกัน เพิ่นก็เลย อันส่งลอตเตอรี่มาให้เบิ่ง เพิ่นส่งลอตเตอรี่มาให้เบิ่งเออก็มีอยู่ เลขศูนย์ห้าเพิ่นก็ได้อยู่ เพิ่นก็บอกอยู่ว่าฝากบอก เอฟ ซี ทุกคนแหน่เพิ่นว่า อย่าว่าบ่าวหน่องเด้อเพิ่นว่าเรื่องของตัวเลขเนาะมันก็บ่ฮู้ว่ามันสิเข้ามาจั่งใด ผู้ใดได้ ก็ดีใจนำครับ ได้น้อยได้หลายก็ดีใจนำ ผู้ใดบ่ได้ ก็ งวดหน้ายังมีครับ เฮายังมีความหวัง ผมก็ยังมีความหวัง ผมบอกคน ผมก็บ่ได้เรียนหลาย มื้อวานผมก็เกือบบ่รอดคือกันครับ เว้าตรงๆผมก็ได้อยู่ศูนย์ห้า แต่ที่เป็นหยังที่ผมได้ ผมได้จาก เอฟ ซี ครับ เพิ่นส่งข้อความมาทางไลน์ เพิ่นแปลความฝันให้เพิ่นว่า บ่าวหน่องซื้อเลขตัวนี้ยัง ผมก็ว่าผมซื้อไว้เบิดแล้วครับ ผมซื้อไว้เบิดแล้วผมว่าสิเลขที่ผมลงๆไปนะผมซื้อไว้เบิดแล้ว เพิ่นก็ถามว่าได้ซื้อศูนย์ห้าห้าศูนย์บ่ได้ซื้อไว้บ่ผมว่าบ่ครับบ่ได้ซื้อเลยเลขตัวนั้น เพิ่นก็ว่าคือบ่ลองซื้อถิ่มๆไว้แหน่ห้าบาทสิบบาทก็ยังดีเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยว่าที่ให้ศูนย์ห้านี่กับห้าศูนย์นี่คือแปลจากความฝันของบ่าวหน่อง ที่ว่าไอ้ไข่ให้แหวนเพิ่นว่า เพิ่นก็ได้อยู่เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ได้บ่หลายได้นิดหน่อยเพิ่นว่า ก็เออบ่เป็นหยังได้ส่ำนั้นก็ ดีใจแล้วล่ะเพิ่นว่า แต่เพิ่นว่าความฝันของบ่าวหน่องนี่แม่นคักเพิ่นว่า แม่นอีหลี แต่บ่าวหน่องเอาเลขบ่เป็นเพิ่นว่า แม่นครับ ผมเอาเลขบ่เป็นอีหลี ผมก็ได้แต่บอกคน จะบาง เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็ไปตี ขนาดสามเก้าสามที่ออกสามเก้าสามน่ะเลขท้ายสามตัว เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็ได้ครับ เป็นหยังเพิ่นจังว่าได้ เพิ่นตีในความฝันผมที่ว่าหมู่มาหาน่ะ เคาะประตูสามเทื่อน่ะ แล้วเพิ่นก็เอาไปบวกใส่กับเลขที่บ้านเก้าสาม เพิ่นก็ได้เลขท้ายสามตัว สามเก้าสาม ยังว่า คำว่าดวงเนาะ มันก็ บ่เข้าไผออกไผ แต่ขนาดโตผมเอง ก็ยังบ่เข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คันบ่ได้ เอฟ ซี ทักมาบอก จอดคือกันครับ เว้าตรงๆคือกันครับจอดคือกัน แต่เพิ่นว่า บัดทีนี้ เลขบ่าวหน่องผัดไปเข้า ลาวเข้าห้าน้อยหมดเมื่อวาน เก้าสาม เก้าสี่ ไปออกออมสินอีกบัด จังบ่ ผู้เพิ่นนำก็นำคัก นำเลขใหญ่บ่ออก ไปนำเลขน้อยอีก สามเก้าสาม เมื่อวานได้ตรงๆสามโต ดีใจนำครับ ได้สามโตสองโตเลขห้าน้อยเมื่อวานเขา แต่ว่าเลขลาว บัดไปเขาหนึ่งเจ็ดบาท กับแปดสอง ซื้อแปดสามเอ้ยซื้อเก้าสอง มันไปออกแปดสอง โอ้ยจังใดกะผมขอกราบ ขอโทษมิตรรัก แฟนบ่าวหน่องสุผู้สุคนอีกรอบหนึ่งนะครับเด้อจังใดก็อย่าฝ่าวถิ่มฝ่าวปากัน อยู่น้ำกันโดนๆครับ มือใดผมฝัน ผมก็จะเอามาเล่าสู่ฟัง ส่วนตัวเลขที่ผมลง ก็เอาไว้เป็นพิจารณา นะครับ เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าต่อไป เอฟ ซี เพิ่นว่าต่อไปสิตีจากความฝันบ่าวหน่องดอกเพิ่นว่า คนหยังสิมาฝันแม่นแท้เพิ่นว่า ผมก็บ่ฮู้เนาะว่าผมฝันแม่นหรือบ่แม่นแต่ว่าก็ เอฟ ซี เพิ่นแปลได้เพิ่นก็ส่งมาให้ เดี๋ยวผมสิลงเลขให้เบิ่ง ว่าตัวใดตัวใดว่าเพิ่นเขียนมาให้เบิ่งจังใด จังใดก็ อย่าฝ่าวถิ่มฝ่าวปากันเด้อครับเด้อเป็นกำลังใจให้บ่าวหน่อง ต่อไป คันบ่าวหน่องฝันดีบ่าวหน่องสิฟ้าวมาลงไว้ ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่ง เมื่อคืนก่อนสินอน ฝันบ่ ฝันครับแต่บ่ปะติดปะต่อ ฝันบ่ฮู้เรื่องฝันเป็นมืดๆครึมๆบ่ฮู้เรื่อง จับใจความบ่ได้ ผมก็เลยสิบ่เว้าให้สู่ฟัง แต่มื้อนี้มาแค่ทักทายก่อนเนาะ เดี๋ยวมื้อใดผมฝันอีหลี งามๆความฝันงามๆความฝันดีๆ เดี๋ยวผมสิมาเว้าสู่ฟัง ผมก็อยากให้ เอฟ ซี ถืกสู่คนครับ ผมก็อยากถืก บ่แม่นว่าผมบ่อยากถืกผมก็อยากถืกคือกัน แต่ผู้ใดสิไปลาวผู้ใดสิไปฮานอยมื้อนี้ เล่นเลขตัวเก่าครับ เล่นเลขตัวเก่า จังไดกะตัวเก่า เนาะ จังไดกะขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆงวดหน้าเฮาว่ากันใหม่ เนาะครับเนาะจังไดกะ อย่าเพิ่งถิ่มกันเด้อ เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องแน่ แต่ผมก็เชื่อครับว่า เอฟ ซี สิบ่ถิ่มผม สิให้กำลังใจผมทุกคลิป ทุกงวด งวดหน้าเฮาว่ากันใหม่ครับ เนาะ จังได๋กะ คลิปนี้ก็ขอสั้นๆ บ่เว้าหลายนะครับเนาะ จังได๋ก็ ขอโทษอีกเทื่อนึง ที่เฮ็ดให้ผิดหวัง แต่ผู้สมหวังก็มี สู้กันต่อไปครับ ผมก็สิสู้เคียงข้าง เอฟ ซี ผม จังได๋ก็งวดหน้าเฮามาว่ากันใหม่ ตอนนี้ก็ยุ่งๆเรื่องลูกอยู่ ยังบ่ทันได้ออกจากโรงพยาบาลอยู่ แต่ผมก็ ปลีกเวลามา อัดคลิปลงคลิปให้ เอฟ ซี มาทักทาย เอฟ ซี เพิ่น แต่จังไดก็เป็นกำลังใจให้ บ่าวกบ ไอ้กบหน้านำแน่แล้วก็เสียนบนำแน่ เนาะครับเนาะ จังไดผมก็ หวังว่า เอฟ ซี บ่ถิ่มดอก ต่างคนต่างเข้าใจกันครับคำว่าเลขคำว่าตัวเลขมันบ่แน่นอน นะครับเนาะแต่จังใด งวดหน้าผมสิพาเอาใหม่ ผมสิฝันดีๆเอามาลงให้ เอฟ ซี เพิ่น แปลเบิ่ง บางเทื่อผมก็อาจสิได้เลขแปลนั่นล่ะนำ เอฟ ซี เอามาลงเพื่อเป็นแนวทาง เนาะ เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อ จังใดสุดท้ายนี้ก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคน จงมีความสุข ความเจริญ ความก้าวหน้า ความอบอุ่นทั้งครอบครัว บ่าวหน่องก็บ่มีหยังหลายดอกบ่าวหน่องก็มีแต่ใจกับความจริงใจนี่ล่ะที่มอบให้ เอฟ ซี คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมื้อใดบ่าวหน่องฝันเดี๋ยวมาสานฝันกันต่อ นะครับผม สวัสดีครับ